วันนี้นะพี่มีวันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้าดิบนะแล้วก็จะมีขมิ้นชันมี ผงชาเขียวมี เกลือชมพูแล้วก็ เนื้อมังคุดหมักน้ำมังคุดหมักแล้วก็น้ำ สกัดบีทรูทนะคะ
อ้าวยก
ปั่น
ชน
อืม
ชนชนก่อนชนก่อน
อืม
ปึ๊ก
อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
วันนี้ทานเป็นมื้อเที่ยงเพราะว่า
อุ้ยดูหน้าดูหน้าพี่มีแบบ
มื้อเช้า
ดูหน้าพี่ปีแบบ
มื้อเช้าพี่มี
happy มากเลยอ่ะ อุ้ย
พี่มีไป ไปเที่ยวมาแล้วก็ไปทานกุ้งแพ้กุ้งใช่ไหมแล้วก็ท้องเสีย
อ่าอันนี้แก้ได้นะตัวนี้แก้ได้อ่าแก้ได้
ท้องเสียด้วยก็เลยต้องมาปั่นรอบเที่ยงให้พี่มี สงสัยจะอร่อยหน้าตามันจะอร่อย
แต่กินตัวนี้ไม่มีท้องเสียนะ มีรักษาท้องเสีย
ใช่
มันจริงหรือเปล่าพี่มีบอกหน่อยเนี่ยว่า
จริงครับ
มันเป็นยังไงมันหายยังไงอ่ะ
ทุกครั้งที่พี่มีท้องเสียพี่มี
กินน้ำหมักเป็นไง
กินน้ำหมักน้ำหมักมังคุด
ไม่ต้องกินยาเป็นไง ถ้ากินยามันจะท้องผูกอีกว่า ทำหน้าให้มันหล่อๆเดี๋ยวเวลากินน้ำหมักอ่ะ
อืม
ทำหน้าทำปกติดิทำหน้าปกติดิหน้าอร่อย เอาหน้าจริงๆดิ เวลากินนี้เป็นไง อ่า อ่ะ อันนี้แบบว่ากินให้อร่อยดิอ่ะ โอ้นี่น่าอร่อยอร่อยจริงวะเนี่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เพื่อริวริมฟังชัน
อ้าวเรามากินอันนี้เพื่ออะไร เรากินนี้เพื่ออะไรกันเนี่ย
ก็อย่างพี่มีวันนี้เลยก็ปรับสมดุลในลำไส้ใช่ไหมเพราะว่าไปทานอาหารมาแล้วเป็นพิษอาหารเป็นพิษท้องเสีย
มีมีหลายคนทักว่าพี่มีหน้าใส ตอนเนี้ย หน้าใสหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แอปหรือว่า
ไม่ไม่ไม่จริงจริงนะ
<laughs> แอปพลิเคชันไหม
จริงนะเมื่อวานนี้นี้ป้าดาก็ยังพูดเลยว่าเออพี่มีทำไมหน้าใสขึ้น
อ๋อแต่จริงพี่มีก่อนหน้านี้มีอาการกระวนกระวายนอนไม่เคยหลับนั่งรถไปที่ไหนไม่เคยหลับต่อให้แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงพี่มีก็ไม่เคยหลับ
จริง อืม ใช่ เออแต่ตอนนี้แบบเหมือนเหมือนปรับสมดุลอะไรของพี่มีทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ เหมือน เหมือนปรับสมดุลเคมีในสมองอะ
แต่ไม่ง่ายนะที่ว่าเด็กจะกินอันนี้ได้ไม่ง่ายนะไม่ง่ายเลย
<laughs> ช่วยให้พี่มีผ่อนคลายขึ้น ใช่
ต้องฝึกอ่ะ ต้องฝึกมานานถามพี่ถามพี่มีอะพี่มีกินได้ไง ทำไมถึงกินได้ถูกบังคับหรือเปล่าครับ
ใช่ครับพ่อ
อ่ะไม่ใช่เดี๋ยวไม่มีใครบังคับพี่มี
ไม่แต่ถ้าได้ตอบเรื่องจริงก็คือบังคับนั่นแหละ
ไม่พี่มีอย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> แต่
แล้ว
ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ดีพ่อแม่ก็ต้องสนับสนุนลูกใช่ไหมลูก
อ่าเอาเอาเอาเรื่องเรื่อง
เขาเรียกว่าบังคับเลยเลยครับ
เรื่องเรื่องของผู้ใหญ่เป็นยังไงครับเรื่องเรื่องคือมาจากท้องผูกนะ
ท้องผูก
อ่า
ทานแล้วถ่ายง่ายดี
อืมปลดทุกข์ง่ายสบาย
ดีค่ะ
อ่า
นั่งห้องน้ำแป๊บเดียว
ไม่ปลดทุกข์ง่ายสบายดีหรือว่าสบายใจ
ปลดทุกข์ง่ายสบายใจ
เออแต่ตอนปลดทุกข์ถ้ามันออกง่ายๆก็สบายดีเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่มี
ขอบคุณครับ
โอเคครับ